ครับสวัสดีครับวันนี้ กลุ่มผึ้งโก๋นเดือนห้าบ้านสันก๋อยรุ่งเรืองนะครับก็ เดี๋ยวมันเดือนห้าแล้วครับเนาะก็เริ่มเก็บน้ำผึ้งกันละครับ น้ำผึ้งธรรมชาตินะครับ ของแต้นะครับ วันนี้เราก็เริ่มเก็บกันนะครับก็ วันนี้วันที่ วันที่หกวันที่ห้านะครับ วันที่ห้าเมษายนเนาะเมษาหกสามนะครับ กลุ่มของเราเริ่มเก็บน้ำผึ้งกันนะครับ เดี๋ยวมาพอว่าผึ้ง ที่แกะออกมานะครับ จะเป็นอย่างไรพ่องเนาะ <coughs> ก็เรายังเน้นเรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของความสะอาดทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อความมั่นใจของผู้บริโภคนะครับที่จะ ซื้อน้ำผึ้งของเราไปบริโภคนะครับ เราเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนนะครับบ่มีการที่จะเอา มือไปสัมผัสโดยตรงนะครับก็จะใส่ถุงมือใส่หน้ากากนะครับเนาะ เราเน้นความสะอาดเน้นความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับ แหมบักกี่วันนะครับหลังจากเราเก็บแล้วเราหีบน้ำผึ้งแล้วก็จะ ได้ ขายออกสู่ตลาดนะครับท่านใดสนใจก็ สั่งจองสั่งซื้อได้นะครับ อ่าอันนี้แกะออกมาแล้วขาวเหมาะนะครับ อ๋อน้ำผึ้งแต้นะครับขาวสะอาดนะครับ อ่ามันมีสิ่งเจือปนนะครับเนาะอันนี้มันหางมันตกไปอากาศมันร้อนนะครับหางมันจะตกเนี่ยครับ ครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งจากกลุ่มผึ้งผึ้งโก๋นเดือนห้าบ้านสันก๋อยรุ่งเรืองของเรานะครับ ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายนะครับเรารับประกันเรื่องของคุณภาพเรื่องของความสะอาดทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การเก็บไปจนถึงการหีบนะครับการบรรจุขวดนะครับ <coughs> เราจะเน้นที่ความสะอาดนะครับ จะบ่มีเอามือ ไปสัมผัสน้ำผึ้งโดยตรงนะครับเหมาะขนาดนะครับนี่ น้ำผึ้งล้วนๆนะครับ นะครับ วันนี้ก็จะเก็บประมาณสิบหางนะครับ <coughs> ก็ท่านใดสนใจนะครับน้ำผึ้งแต้น้ำผึ้งป่าเดือนห้าแต้นะครับก็ สั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ หก แปด หก สี่ แปดนะครับรับรองว่าท่านจะได้น้ำผึ้งคุณภาพ ของแต้นะครับบ่มีสิ่งปลอมปนบ่มีสิ่งเจือปนนะครับ เหมาะแก่การ บริโภคนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอนำเสนอต่ออีกก่อนนะครับท่านใดสนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ หก แปด หก สี่ แปดนะครับโทรมาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับขอบคุณครับ